มีใครเคยสงสัยไหมครับว่าจุด สาม จุดที่อยู่หน้าเพลงก่อนของ Modern Dog คืออะไร หลายคนอาจจะคุ้นหูว่าเพลงก่อนเพลงก่อน แต่ไม่มีใครเคยสงสัยเรื่องจุด สาม จุดหน้าเพลงก่อนเลยครับ ซึ่งเพลงนี้มีเนื้อหาเบื้องหลังที่น่าโศกเศร้า ซ่อนอยู่ในจุด สาม จุดนี้ครับ วันนี้ผมเนสจะมาเล่าที่มาที่ไปของเพลงนี้ให้ทุกคนฟังกันครับ กับเพลงจุดจุดจุดก่อนของ Modern Dog ไปฟังกันครับ เอ่อเรื่องในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ story ที่มันแบบ น่าขนลุกอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเบื้องหลังของเพลงก่อนที่เราเคยฟังฟังกันมา แล้วก็อาจจะอยู่ใน top ไฟว์ ของใครหลายๆคนเป็นเพลงที่ชื่นชอบแล้วฟังมันก็ยังรู้สึกแบบคือเพลงก่อนของ Modern Dog อ่ะผมฟังทีไรอ่ะมันมีความเศร้าซ่อนอยู่เว้ยคือดนตรีมันไม่ได้แบบว่าเศร้าขนาดนั้นนะมันอาจจะเป็นแบบล็อกเลยก็ได้อ่ะเออเพราะว่ามันจะสาดๆหน่อยช่วงแบบท่อนฮุกใช่ไหมเออในใจไม่เคยมีผู้ใดจนความรักเธอเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็ดูให้กำลังใจดี แต่ว่ามันเหมือนมีอารมณ์อะไรบางอย่างมันซ่อนอยู่ข้างในผมบอกไม่ถูก คือหลายคนฟังแล้วมันสามารถร้องไห้ได้อ่ะเออผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะซึ่งผมไปเจอเบื้องหลังเรื่องราวสุดสะเทือนใจของเพลงก่อนมาครับคือจุดจุดจุดก่อนเออผมก็เพิ่งสังเกตเรื่องจุดสามจุดเหมือนกันซึ่งเป็นจุดสามจุดก่อนหน้าชื่อเพลงนะเออคือพิมพ์เพลงนี้ให้ถูกจริงๆคือจะเป็นจุดจุดจุดก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะเล่าเรื่องราว background ที่น่าเศร้าของเพลงนี้ให้ทุกคนฟังกันนะครับ
Grinny Cereal มี สอง รสชาติแล้ววันนี้ครับ รสช็อกโกแลตเนี่ยจะเป็นรูปไดโนเสาร์ส่วนรสสตรอเบอรี่เนี่ยจะเป็นรูปดอกไม้ ละมุนเกินเบอร์มาก ถุงใหญ่จุใจกินได้ทั้งหมู่บ้าน ราคาแค่ ยี่สิบห้า บาท แถมยังทำจากโฮลเกรนเต็มเมล็ดวิตามินเกลือแร่นานาชนิดอีกด้วย เหมาะกับการเป็นอาหารเช้าเริ่มต้นวันใหม่ที่แสนงาม
พร้อมกับซื้อครบ สี่ร้อย บาทนำใบเสร็จ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือ เซเว่น อีเลฟเว่น Delivery แลกของพรีเมียม ตุ๊กตาผ้าห่มสุดน่ารัก ผ้าคลุมสุดเท่ สุดคูลได้ที่เพจ Grinny เลยครับ คือเพลงก่อนเนี่ยเป็นเพลงที่ฮิตแล้วก็ถูกปล่อยมาช่วงปี สองห้าสามเจ็ด แล้วก็ฮิตมากๆนะจนทุกวันนี้เนี่ยผมฟังก็ยังรู้สึกเพราะอยู่ไม่รู้สึกว่ามันเก่าหรืออะไรเลยนะแล้วก็เพลงนะครับสร้างสถิติเพลงที่ติดชาร์ตจากคลื่นวิทยุยาวถึงหนึ่งปีเต็มเลยนะครับคือในหนึ่งปีนั้นน่ะสักหนึ่งวันเนี่ยทุกคลื่นจะต้องเปิดเพลงนี้อย่างน้อยหนึ่งรอบนะครับถือว่าเป็นเพลงที่ใหม่มากในวงการเพลงสมัยนั้นแล้วก็ด้วยแนวดนตรีแล้วก็แบบว่าเป็นดนตรีร็อกที่ค่อนข้างจะติดหูเนาะดูคล้ายกับเพลงรักแต่ในอีกทิศทางหนึ่งอ่ะก็ดูคล้ายกับเป็นเพลงอกหักได้เหมือนกันซึ่งอารมณ์ที่มันผสมปนเปจนแบบเดาไม่ถูกเนี่ยมันทำให้เพลงนี้ติดชาร์ตขึ้นมานะครับเลยกลายเป็นเพลงโปรดของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้แต่น้อยคนที่จะรู้เบื้องหลังของเรื่องราวแรงบันดาลใจนี้ครับว่าเพลงนี้มาจากอะไร
ในใจไม่เคยมี
เริ่มเรื่องกันนะครับเพลงจุดๆๆก่อนนะจริงๆก็ถูกแต่งเมื่อปี สองห้าสามสี่ ถูกปล่อยปี สองห้าสามเจ็ด ก็จริงครับแต่ว่ามีคนแต่งมาก่อนหน้านี้นะครับคือนักร้องแล้วก็นักแต่งเพลงนะครับเป็นแนว progressive rock นะครับที่ชื่อว่าคุณปฐมพรครับซึ่งจุดเด่นของคุณปฐมพรนะครับคือการแต่งเนื้อเพลงที่มันสละสลวยและก็ทรงพลังมากๆในขณะเดียวกันก็คือมีการผสมผสานทั้งถ้อยคำที่สวยงามและก็อารมณ์ที่มันควบคู่รวมอยู่ด้วยมันคือแบบงานศิลปะดีๆชิ้นหนึ่งเลยนะซึ่งคุณปฐมพรนะครับเขาเคยล้มเหลวในการสร้างวงดนตรีถึงสองครั้งเลยนะครับซึ่งในปี สองห้าสามสองเนี่ยคุณปฐมพรได้เริ่มมาเป็นศิลปินเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ล้มเหลวในการสร้างวงดนตรีไปสองครั้งนะครับแล้วก็ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่าไม่ได้มามือเปล่า
ไม่ได้มามือเปล่า
อันนี้ถ้าไปถามพ่อพ่อแม่แม่ทางยุคเราอ่ะผมว่าน่าจะรู้จักเออไม่ได้มามือเปล่านะแต่ว่าผมไม่เคยฟังนะครับผมไม่เคยฟังซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ฮิตติดตลาดอยู่ช่วงหนึ่งเลยนอกจากนี้ครับยังเป็นวลีที่วัยรุ่นสมัยนั้นชอบพูดติดปากกันว่าไม่ได้มามือเปล่านะเอามาฝากมันน่าจะ feel feel แบบเหมือนไวรัลคำทุกวันนี้นะครับแต่ว่าในช่วงนั้นคือมันมาจากเพลงใช่ไหมเออถ้าเทียบกับทุกวันนี้น่าจะแบบว่าเดี๋ยวทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยอะไรประมาณนี้ผมว่าน่าจะ feel feel นั้นนะเป็นเป็นคำติดปากของวัยรุ่นยุคนั้นนะซึ่งมันก็มาจากตามเนื้อเพลงท่อนฮุกเลยครับคุณปฐมพรครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความเป็น artist สูงมากๆทั้งผลงานเพลงแล้วก็วิธีการแสดงของเขาแล้วก็เอกลักษณ์โดดเด่นของเขาโดยเฉพาะตัวนะคือแปลกแหวกแนวในยุคนั้นภาพลักษณ์ของเขาคือฉีกจากนักร้องปกติทั่วไปเลยนะครับทั้งวิธีการร้องแล้วก็ภาพลักษณ์ตัวของเขาเองถ้าใครลอง search ว่าคุณปฐมพรหรือคุณปฐมพรที่แต่งเพลงนะครับทุกคนจะเจอชายคนหนึ่งที่ทาตัวสีฟ้าแล้วก็พาดไปด้วยสีดำที่ที่หน้าเออเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารมาตอนที่เราเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าออก เอ็ม วี เพลงอะไรพวกนี้นะครับคือพอทำแบบนี้มันจะถึงขีดสุดว่าคนที่ชอบก็จะชอบเลยเพราะมีเอกลักษณ์ส่วนคนที่ไม่ชอบก็จะกีดกันออกไปเลยแบบไม่ชอบเลยคือเกลียดไปเลยอะไรประมาณนี้ครับมันจะมีซ้ายขวาที่แบบหนักแน่นมากๆนะครับประเด็นนี้เองเลยทำให้คุณปฐมพรนะครับตั้งคำถามกับตัวเองและก็สังคมในฝั่งของคนที่ไม่เห็นด้วยครับกับการมองต่างและก็ยืนหยัดตัวเองว่าเขาสมควรทำแบบนี้จริงๆหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นทั้งเอกลักษณ์ของเขาแล้วเขาก็ชอบเขาไม่ได้แบบว่าทำทาตัวสีฟ้าผ้าตาดำเพื่อที่แบบจะดึงดูดความสนใจของคนแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารจริงๆนะครับแต่ว่ามันก็มีเรื่องของสิทธิของตัวเขาเองนะที่แบบว่าถูกสังคมริดรอนด้วยคำพูดลบๆไปเสียแล้วนะครับก็จะมีคนมาเบลมเขามากมายเรื่องของตัวประหลาดอะไรประมาณนั้นทุกคนพอจะนึกคำออกใช่ไหมครับแล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับเป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่งของคุณปฐมพรครับคือเปลี่ยนชื่อมาเป็นพรายนะครับจากคุณปฐมพรชื่อมาเป็นพรายพร้อมกับปล่อยอัลบั้มใหม่ที่ทุกเพลงไม่มีชื่อเรียกนะครับรวมถึงการใช้ภาพนูดด้วยมันเป็นภาพประกอบก็คือเขาไม่ได้กับแบบจะนูดเพื่อสร้างอารมณ์ทางเพศอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นการแบบ body art อะทุกคนเข้าใจคำว่า body art ไหมว่างานนงงานนูดที่แบบเขาถ่ายๆกันอะมันก็มีศิลปะของเขาใช่ไหมมันไม่ใช่แบบสื่อสารเรื่องของอารมณ์ทางเพศอย่างเดียวนะครับคือเขาต้องการจะสื่อสารแบบนั้นมันเป็นงาน art อย่างหนึ่งแต่ว่าจุดเนี้ยครับมันทำให้เขาเนี่ยถูกวิจารณ์หนักกว่าเดิมไปหลายเท่าว่าคือช่วงยุคนั้นเนี่ยศีลธรรม เรื่องของความสัมพันธ์ทางเพศอะไรต่างๆมันมันค่อนข้างที่จะแบบทุกคนเข้าใจใช่ไหมคือย้อนกลับไปอ่ะแค่ภาพโป๊อ่ะแค่ภาพนูดเนี่ยมันก็จะถูกตีความในสังคมที่แบบลบไปมากๆเลยและงานใหม่ของคุณพลายครับมันเลยทำให้ยิ่งมีฝั่งคนที่เกลียดเขาอยู่แล้วหรือว่ากีดการงานเขาอยู่แล้วมันยิ่งแบบโดนถล่มหนักมากขึ้นไปอีกครับซึ่งเหตุนี้เองครับเลยทำให้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญโดยการที่เขาเนี่ยประกาศเลิกเล่นดนตรีไปเลยครับ คือผมแบบสงสารมากนะคือผมเข้าใจคุณพลายนะอันนี้ผมขอเสริมนิดนึงคือมันมีช่วงนึงที่ผมทำคอนเทนต์แล้วแบบว่ามีคนมาบอกผมว่าผมอ่ะพูดไม่รู้เรื่องแบบเล่าไวไปหรือว่าอะไรไปพูดคำหยาบเยอะไปมันมีจุดหนึ่งที่ผมน่าจะรู้สึกแบบเดียวกับคุณพลายว่าหรือว่าบางทีผมไม่เหมาะกับการเล่าเรื่องให้คนอื่นฟังหรือว่ามาทำ YouTube แบบเนี้ยหรือเปล่าวะตอนนั้นผมคิดคิดหนักมากผมก็เลยแบบโทรหาทุกคนแบบขอคำปรึกษานะพี่ๆทุกคนก็ให้ความปรึกษาที่ว่าเออทำไปเถอะอะไรเงี้ยสุดท้ายวันหนึ่งก็จะมีคนยอมรับเราเองผมก็เลยทำมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมว่าอารมณ์ของคุณพลายน่าจะเป็นประมาณนั้นคือจะโฟกัสไปที่คนที่แบบพูดลบๆกับเรามากกว่าอันนั้นมันอยู่แล้วเพราะว่าคนเรามนุษย์เราเนี่ยจะมองเรื่องราวของสิ่งลบๆมากกว่าสิ่งที่ดีๆนะครับมันเป็นสัญชาตญาณของเราอ่ะเออที่จะป้องกันตัวเองนะทีนี้จุดพีคครับเขาประกาศเลิกเล่นดนตรีไปใช่ไหมจุดพีคคือระหว่างที่เขากำลังพักผ่อนจากการลาวงการเพลงอะแบบว่ามันตระหนักคิดนะว่าเราควรที่จะออกจากวงการดนตรีจริงไหมอะไรประมาณนี้จู่ๆเขาก็ได้รับจดหมายจากแฟนคลับคนคนหนึ่งครับที่จะเปลี่ยนความคิดของเขาไปตลอดกาลครับจดหมายฉบับนี้เนี่ยมาจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ตัวของเขาเองแล้วก็พี่สาวเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงของคุณพลายเลยคือเป็นแฟนคลับตัวยงมากๆมากขนาดไหนอะมากจนขนาดที่คุณพลายรู้เพราะว่าแฟนคลับคนเนี้ยคือเป็นแฟนคลับตัวยงมากไม่ใช่แค่เขียนมาพล่อยๆว่าแบบว่าเออฉันเป็นแฟนคลับคุณนะอะไรมาให้กำลังใจนะน้องนะครับไม่ใช่แค่นั้นแต่ดูรู้ว่าภาษาที่สลัดสลวยในจดหมายเนี่ยมาจากแรงบันดาลใจของคุณพลายเองนะครับต่อมาในช่วงต้นของจดหมายนะครับก็จะมีการพูดถึงคำชื่นชมการให้กำลังใจคุณพลายนะครับแต่ว่าเนื้อหาท้ายจดหมายครับมันเป็นเรื่องที่น่าโศกเศร้าอย่างคาดไม่ถึงที่คุณพลายได้ลองอ่านดูครับเดี๋ยวผมจะลองเล่าเนื้อหาในจดหมายให้ทุกคนฟังนะครับเนื้อหาในจดหมายเนี่ยมีประมาณนี้ครับมันไม่สำคัญว่าพี่ปฐมพรจะถูกมองว่าอย่างไรไม่สำคัญเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพี่คือคนที่ฉันบูชาแม้ไม่เข้าใจแต่จิตใจทั้งหมดของฉันยึดถือพี่เป็นที่พึ่งพี่คือตัวแทนของทุกๆอย่างที่ฉันไม่มีไม่ว่าจะเป็นกำลังใจหรือความมั่นใจทุกสิ่งที่ฉันทำอยู่ในตอนนี้ยังไม่มีจุดหมายไม่รู้จุดจบเคยตั้งความหวังแต่ฉันกลัวกลัวจนไม่กล้าแม้แต่จะคิดถึงมันฉันกลัวว่าถ้าฉันทำไม่ได้ไปไม่ถึงฉันจะเจ็บเจ็บเกินกว่าจะทานทนได้ฉันเคยเจ็บเจ็บจนใจมันล้ามันท้ออยากตายมันสายเกินไปที่จะเรียกร้องสิ่งที่เสียไปให้กลับคืนมาทุกอย่างมันสายเกินไปพี่สาวของฉันฉันอยากจะบอกใครๆว่าการตายของเขาไม่ใช่อุบัติเหตุเป็นผลของอารมณ์ความรู้สึกความรู้สึกที่ตกต่ำที่สุดน่าเสียดายก่อนที่เขาจะตัดสินใจเขาไม่ปรึกษาฉันเลยเออณจุดนี้ครับเดี๋ยวผมขอแทรกนิดนึงนะณจุดนี้เหมือนเด็กสาวเปิดเผยเรื่องราวความโศกเศร้าของพี่สาวของเขาที่จากไปนะครับด้วยการฆ่าตัวตายนะ ฉันไม่ได้หวังว่าฉันจะพูดให้เขาคิดได้ฉันเพียงแต่หวังให้ฉันมีโอกาสได้บอกเธอว่าพี่ปฐมพรกำลังจะกลับมาบางทีเพราะเขาบูชาพี่มากเหลือเกินบูชาพี่พอๆกับฉันทุกอย่างคงสายเกินไปที่จะเรียกร้องเอาตอนนี้เวลามันผ่านไปแล้วเขาจากไปแล้วโดยที่เขาไม่ทันได้ชื่นชมพี่อีกครั้งหนึ่งเสียดายที่เขาลืมนึกถึงพี่ในตอนนั้นตอนที่อารมณ์ทุกอย่างถึงขีดสุดแต่มันก็ผ่านไปแล้วฉันเองก็เกือบทำเช่นนั้นเพียงแต่พี่คือคนที่อยู่ส่วนลึกของจิตใจของฉันทุกครั้งที่ฉันไม่มีใครพี่คือคนนั้นคนที่ฉันคิดถึงพี่บทเพลงของพี่คือกำลังใจของฉันเมื่อพี่หายไปกำลังใจของฉันก็ลดน้อยลงทุกทีแม้พี่ไม่ได้แต่งเพลงให้ใครเป็นพิเศษแต่ฉันอยากจะบอกใครๆว่ามันเป็นเพลงเพื่อฉันแต่ฉันไม่ทำหรอกฉันไม่เห็นแก่ตัวขนาดนั้นเพลงของพี่เป็นของทุกคนทุกคนที่ไร้ความหวังต้องการกำลังใจแม้แต่พี่สาวของฉันเขาอาจจะกำลังฟังเพลงของพี่จากที่ใดที่หนึ่งฉันขอขอบคุณพี่มากสำหรับทุกอย่างฉันยังรักและบูชาพี่เสมอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใดนี่คือเนื้อหาในจดหมายทั้งหมดนะครับคือผมขนลุกมากตรงที่มีประโยคนึงเขาบอกว่าพี่สาวเขาเนี่ยอาจจะฟังเพลงจากที่ใดที่หนึ่งคือเออผมขนลุกตรงนี้จริงเวลาอ่านตอนแรกนะความโศกเศร้าที่อยากจะบอกให้พี่สาวเขาอยู่ต่อครับคือทุกอย่างมันสายเกินไปแล้วครับเพราะว่าพี่สาวเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายก่อนนะครับคือไม่ทันได้เห็นการกลับมาของคุณพลายนะครับจุดนี้ผมว่ามันแสดงให้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับแฟนคลับในช่วงยุคนั้นที่มันมีค่อนข้างมากนะที่ศิลปินเป็นเหมือนแรงผลักดันให้กับชีวิตของเขาหรือว่ากำลังใจในการใช้ชีวิตนะครับต่อสู้กับเรื่องราวเลวร้ายเป็นแบบ comfort zone ผ่านเพลงไม่กี่เพลงที่เขาได้ฟังทุกวันแล้วมันมีกำลังใจขึ้นมานะครับนอกจากนี้ในผลงานเพลงเนี่ยที่คนอื่นอาจจะมองว่าเป็นเพลงทั่วไปเป็นตัวประหลาดอะไรก็ไม่รู้กับอีกมุมมองนึงที่เขามองว่าคุณพลายเป็นตัวประหลาดนะครับแต่กลับเป็นเหมือนยาใจเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในกลุ่มหนึ่งนะครับทีนี้มาถึงเหตุการณ์หลังอ่านจดหมายครับจดหมายฉบับนี้เนี่ยส่งผลทางจิตใจของคุณพลายเป็นอย่างมากครับมากจนทำให้เขาเนี่ยกลับมาเขียนเพลงแล้วก็ยืนหยัดสู้ในอุดมการณ์ของเขาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็เพื่อแฟนๆที่รอคอยการชื่นชมผลงานของเขาอยู่นะคือคุณพลายเนี่ยเริ่มแต่งเพลงครั้งนึงครับและในเพลงที่เขาแต่งนี้เนี่ยมีแรงบันดาลใจมากมายจากจดหมายฉบับนี้ครับจดหมายที่ทำให้เขารับรู้ถึงความรักและการมีอยู่ของแฟนคลับที่ซึ่งต่างจากเดิมนะจากที่เขาคิดบอกว่าเออมีแต่ฝั่งแฟนคลับที่บูลลี่เขากระหน่ำเขาหรือว่าไม่พอใจกับผลงานของเขาที่เขาปล่อยออกมาครับทีนี้กลับมามองว่าก็ยังมีคนบางกลุ่มที่รักเขาอยู่แล้วก็อยากเห็นผลงานของเขานะครับคือเหมือนกับว่าทางฝั่งจดหมายเนี่ยก็เหมือนเขาก็โศกเศร้าประมาณหนึ่งอยากให้คุณพลายกลับมาทำผลงานใช่ไหมแต่ฝั่งคุณพลายเองอ่ะก็รอคนที่จะเยียวยาจิตใจเขาเพื่อให้เขากลับมีแรงผลักดันในการสร้างอุดมการณ์ของเขาหรือว่าสร้างผลงานต่อไปนะครับคือมาเจอกันตรงกลางผมว่าจุดลงล็อกเนี่ยความเป็นตรงกลางเนี่ยมันเลยทำให้เกิดเพลงนี้ครับจุดๆๆก่อนครับ
ก่อนท้องฟ้าจะสดใส
เขาก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้เพลงนี้กับวง Modern Dog เอาไปร้องครับหลังจากถูกปล่อยออกมาเพลงนี้โด่งดังพลุแตกเลยครับสร้างสถิติใหม่ๆและก็นับว่าเป็นหนึ่งในเพลงยอดฮิตตลอดกาลเลยก็ว่าได้ของ Modern Dog นะครับซึ่งเป็นเพลงในใจของหลายๆคนนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับส่วนเนื้อหาในเพลงก่อนมีประมาณนี้ครับมีหลายจุดที่พูดถึงความรักการจากไปแล้วก็ความคิดถึงนะครับเหมือนกับว่ามีทั้งเรื่องราวของเด็กผู้หญิงพี่สาวของเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้วก็คุณพลายนะครับและยังมีหลายคนเชื่อว่า จุดสามจุดที่อยู่ข้างหน้าคำว่าก่อนนะครับเป็นตัวแทนของทั้งสามคนในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพลงนี้ครับก็คือเด็กผู้หญิงพี่สาวของเขาแล้วคุณพรายครับและจริงๆนะครับมันมีชื่อเพลงก่อนหน้านี้อีกนะคือผมอ่านแล้วผมขนลุกเลยคือชื่อเพลงจริงอ่ะคือเธอจากไปจุดๆๆก่อนแต่เหมือนกับว่าพอ Official ปล่อยออกมาครับมันเหลือแค่คำว่าก่อนเท่านั้นเองคือมันมีประโยคเธอจากไปก่อนหน้าคำว่าก่อนนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรื่องราวจดหมายครับยังสะท้อนถึงความคิดในสังคมที่มักจะแบ่งแยกคนเห็นต่างหรือว่าสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบนะหรือเลือกที่จะทำอะไรออกนอกกรอบกับคนที่ไม่เข้าพวกนะแล้วนำไปสู่ประเด็นต่างๆได้อีกด้วยครับเช่นการบูลลี่เพราะตัวเองเห็นต่างตัวเองไม่ชอบก็เลยกีดกันเขาให้ออกจากสังคมไปนะครับผมแอบอ่านแล้วผมก็รู้สึกแบบเออนี่อาจจะเป็นอีกข้อหนึ่งนะที่แบบว่าซึ่งในช่วงยุคสองห้าสามสี่อ่ะมันมีเรื่องราวการกีดกันทางสังคมของคุณพลาใช่ไหมแต่กับตอนนี้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ต่างกันเลยนะใครหลายๆคนหรือว่าคนกลุ่มหนึ่งก็ยังจะคงที่แบบว่าใช้ถ้อยคำดูถูกเชิงลบกับสิ่งที่คนคนหนึ่งเขามีความสุขกับเขาแล้วก็แบบว่าเขาก็ไม่ได้แบบไปทำร้ายใครไม่ได้แบบสร้างความเดือดร้อนให้กับใครนะคนบางกลุ่มก็ยังคงใช้ถ้อยคำลบๆแบบเชิงที่ติไม่ใช่แบบปัญญาชนใช้อะครับแบบว่าติที่เสียหายเพื่อให้เขารู้สึกเจ็บใจแล้วแบบจะไม่ทำสิ่งนี้อีกในสิ่งที่เขาไม่ชอบนะตอนนั้นกับตอนนี้ผมว่าไม่ต่างกันเลยครับในสังคมเรานะผมก็ยังยึดถือเรื่องของแบบว่าถ้าเกิดว่าเราทำผลงานของเราแล้วแบบว่าไม่ได้ไปเดือดร้อนใครนะผมรู้สึกว่าเราทำไปเถอะถ้าเกิดว่าเรามีความสุขนะครับแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับไม่ไปเดือดร้อนใครนะครับทีนี้เนื้อหาของในเพลงก่อนนะครับมันจะมีบางท่อนที่เราสามารถพูดถึงได้ครับอย่างเช่นท่อนแรกหรือว่าท่อน verse หนึ่งนะก่อนท้องฟ้าจะสดใสก่อนความอบอุ่นของไอแดดก่อนดอกไม้จะผลิบานก่อนความฝันอันแสนหวานเพลงแบบถ้อยคำสละสวยมากนะเป็นการเปรียบเปยในเชิงว่าถ้าเขารู้เรื่องนี้ก่อนหรือถ้าพี่สาวของเด็กคนนี้ได้ฟังเพลงนี้ก่อนทุกอย่างที่เกิดขึ้นอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ครับท่อนต่อมาครับในใจไม่เคยมีผู้ใดจนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาของฉันเห็นความสดใสข้างกายไม่เคยมีผู้ใดจนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไปท่อนนี้แสดงให้เห็นถึงความอ้างว้างของคุณพรายครับของตัวคนแต่งเองนะที่เขาอาจจะเคยรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจในตัวตนของเขาเลยครับแต่เมื่อเขารับรู้ถึงความรักกำลังใจจากแฟนคลับที่ยังเชื่อมั่นในตัวเขาเนี่ยทำให้เขาสามารถกลับมายืนหยัดได้แล้วก็มีพลังต่อสู้ต่อไปครับอีกข้อหนึ่งที่เราสามารถพูดถึงได้ครับนั่นก็คือก่อนดวงดาวจะเต็มฟ้าก่อนชีวิตจะรู้คุณค่าก่อนสิ้นศรัทธาจากหัวใจก่อนที่คนอย่างฉันจะหมดไฟแสดงให้เห็นถึงความยากลำบากในจิตใจของคุณพรายครับที่จะต้องต่อสู้กับความกดดันในสังคมที่ยึดติดแค่ความอยู่ในกรอบไม่สามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับจนทำให้เขาหมดไฟในชีวิตและก็การทำเพลงที่เขารักไปครับสุดท้ายเพลงเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ทิ้งให้คุณพรายเนี่ยกลับมายืนหยัดอีกรอบหนึ่งทำให้เขามีไฟแล้วก็ Modern Dog ก็คือเอามาร้องนะครับแล้วก็กลายเป็นโด่งดังพลุแตกเลยนะครับหวังว่าทุกคนที่ดูคอนเทนต์นี้เนี่ยจะมีมุมมองในการฟังเพลงจุดๆๆก่อนที่แตกต่างออกไปจากเดิมนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นคือผมคนหนึ่งละผมรู้สึกว่าถ้าผมกลับไปฟังเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ผมได้รับรู้เรื่องราวนี้แล้วเนี่ยผมว่าผมน่าจะรู้สึกแตกต่างออกไปจากก่อนหน้านี้ที่ผมคิดแบบตอนแรกคือฟังแบบก่อนท้องฟ้าจะสดใสก่อนความอบอุ่นของไอแดดอะไรเงี้ยผมก็จะนึกถึงแบบคนที่ชอบคนที่เคยแอบรักแอบชอบใช่ไหมแต่ว่า ตอนนี้ผมว่าผมมองที่แตกต่างออกไปอีกขั้นหนึ่งแล้วแหละ ผมว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้จบก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ และนี่คือเนื้อหาที่แท้จริงของเพลงจุดๆๆก่อนของ Modern Dog ครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับ ใกล้สิ้นปีแล้วก็จะถึงคริสต์มาสแล้วอย่าลืมเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆนี้ไว้นะครับ ก่อนสิ้นปีใหม่เนาะไปแล้วครับ